ระวังอยู่ไม่เป็นสุข 25 ข้อห้ามสร้างบ้านโบราณถืออัปมงคลขัดจารีตภัยร้ายจะมาเยือนโดยไม่รู้ตัว บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเราในทุกวัน การเลือกซื้อบ้านหรือว่าปลูกบ้านจึงมีความสำคัญอย่างมาก ต้องวางแผนให้รอบคอบในทุกเรื่อง นอกจากเรื่องของความแข็งแรงทนทาน ความสวยงามทันสมัย สะดวกสบาย หรือว่าฮวงจุ้ยตามความเชื่อของจีนแล้วนั้น ตามความเชื่อของไทยแบบโบราณโบราณก็มีข้อห้ามอยู่เหมือนกัน การสร้างบ้านสืบทอดต่อกันมาแต่สมัยโบราณ เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยในทุกๆวันของเรา ที่เป็นสมาชิกในครอบครัวได้อยู่กัน จึงควรเป็นที่ที่อยู่แล้วดี ปลอดภัย มีความสุข ดังนั้นการสร้างบ้านแต่ละหลัง จึงมีความคิดหรือว่าแนวคิดการวางแผนอย่างรอบคอบ ซึ่งนอกจากจะทำให้บ้านมีความแข็งแกร่ง สวยงาม ทันสมัย ดูแล้วสบายใจ สบายตา ตามความเชื่อโบราณแล้วยังมีข้อห้ามที่ไม่ควรทำในการสร้างบ้านอีกด้วย อย่างไรกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย 1. ห้ามมิให้ทำขื่อใหญ่กว่าเสาบ้าน 2. ห้ามมิให้ทำแหวกช่องกลางที่นอน 3. ห้ามมิให้ทำเรือนค่อมต้นไม้ 4. ไม่ควรสร้างบ้านแบบศาลพระภูมิ มี2ห้อง มีฝา1ห้อง ไม่มีฝา1ห้อง 5. ไม่ควรสร้างบ้านที่มีระเบียง4ด้านเหมือนศาลาการประเรียน 6. ห้ามปลูกบ้านขวางตะวัน 7. ห้ามปลูกบ้านขวางคลอง 8. ห้ามทำเรือนมี4จั่ว 9. เรือนหลังหนึ่งห้ามทำประตู4แห่ง หน้าต่าง9แห่ง ประตูไม่อยู่กลางบ้าน 10. จำนวนบันไดห้ามใช้ขั้นคู่ 11. บันไดไม่มีลงทางทิศตะวันตก 12. ไม่หันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตก 13. ไม่นอนขวางกระดาน 14. ไม่ทำน้ำพุไหลเข้าตัวเรือน 15. ไม่ทำทางลอดใต้ห้องส้วม 16. ไม่ทำอาคารพักอาศัยเป็นรูปตัวที 17. ไม่ทำเรือนทะลุหน้าต่างตลอดหลังถือเป็นเรือนอกแตก 18. ไม่ทำภูเขาจำลองไว้ในบ้าน 19. ไม่ทำทางเข้าออกคู่ไว้ตรงมุมของที่ดินที่เป็นสามแพร่งหรือสี่แยก 20. ห้ามใช้ช่อฟ้าใบละกา เครื่องวัดเครื่องหลวงเป็นเครื่องประกอบบ้าน 21. ห้ามปลูกเรือนค่อมตอ 22. ห้ามตั้งเสาพระภูมิใต้เงาเรือน 23. ห้ามทำบันไดเวียนซ้ายขึ้น 24. ห้ามมีสัตว์ตกตายในหลุมตอหม้อ 25 ห้ามสร้างบ้านที่มีถนนรอบทั้ง 4 ด้าน ห้ามปลูกบ้านแบบทรงสามแพร่ง เชื่อกันว่าบริเวณนี้เป็นที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเป็นที่ชุมนุมของเหล่าดวงวิญญาณร้าย จะถูกวิญญาณเหล่านี้รบกวน จะทำให้เจ็บป่วยไม่สบาย คนในบ้านเดือดร้อนและอยู่ไม่เป็นสุข ห้ามปลูกเรือนขวางตะวันถือว่าเป็นประเพณี ผิดต่อเจ้าที่เทวาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาอยู่ในบ้าน จะเป็นผลให้ทุกคนภายในบ้านอยู่ไม่เป็นสุข เกิดเหตุร้ายตามมา ทำให้เจ็บป่วยและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในบ้าน การห้ามบ้านใหม่ขึ้นวันเสาร์นะครับ หรือว่าห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ ห้ามโกนจุกวันอังคาร และห้ามแต่งงานวันพุธ เชื่อว่าเหล่านี้เป็นวันแรงหรือวันแข็งสำหรับกิจกรรมเหล่านี้ทำแล้วจะไม่ดี เป็นอัปมงคล จะมีปัญหาระหองระแหงเกิดขึ้นภายหลังได้ การห้ามไม่ทำราวตากผ้าบริเวณหน้าบ้าน เชื่อว่าจะเป็นการกีดขวางโชคลาภวาสนา ไม่ให้เข้ามาในบ้าน จะมีแต่สิ่งเลวร้ายเท่านั้นที่จะเข้ามาได้ ทำให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านวุ่นวาย อยู่แล้วไม่เป็นสุข ห้ามทำพระหรือว่ารูปปั้นแตกหักเข้าบ้านนะครับ เชื่อกันว่าครอบครัวอาจเกิดความแตกแยกวุ่นวาย เกิดการทะเลาะวิวาทเบาะแว้งกันได้ ห้ามนำโลงศพคนตายโหงหรือว่าตายนอกบ้านเข้าบ้าน เพราะการนำเข้ามาจะเท่ากับเป็นการไล่ผีบ้านผีเรือนให้ออกจากบ้าน ไม่อยู่อารักษาบ้านเรือนอีกต่อไป ทำให้บ้านเรือนแตกอยู่ไม่ได้ อันตรายเกิดขึ้นได้โดยง่าย การห้ามตั้งศาลพระภูมิใต้เงาเรือน เชื่อกันว่า ผู้คนที่อยู่ในบ้านอยู่สูงกว่าเทวดาอารักษ์ เป็นการไม่เคารพ และยังจะส่งผลให้เกิดอาเพศต่างๆ ทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่เจริญขัดโชคขัดลาภ นอกจากนี้ยังส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยเกิดอาการเจ็บป่วย กระเสาะกระแสะได้ ห้ามปลูกต้นลั่นทมบริเวณบ้าน เพราะจะนำความทุกข์ระทม ความโศกเศร้าเสียใจ รวมถึงความวุ่นวายให้เกิดกับผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ห้ามปลูกบ้านค่อมจอมปลวก เชื่อว่าทำให้บ้านมีแต่ปัญหา หาความสงบสุขได้ยาก จะมีแต่ความยุ่งยากเดือดร้อน จนทำให้ไม่มีความเจริญก้าวหน้า ห้ามปลูกเรือนค่อมตอ เพราะว่าตอมีผีสางนางไม้อาศัยอยู่ ดังนั้นการบุกรุกสถานที่ของพวกเขา โดยปลูกบ้านค่อมตอไว้จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง จะทำให้ชีวิตมีแต่อุปสรรคเจ็บป่วย และอุบัติเหตุต่างๆนานา การห้ามปลูกบ้านในที่ลุ่มเชื่อว่าบริเวณที่เป็นเส้นทางผ่านไปผ่านมาของผีสาง เป็นการกีดขวาง จึงอาจถูกผีสางเข้ามารบกวน ทำให้เกิดความเจ็บป่วยไม่สบาย รักษาไม่ค่อยหาย การห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เชื่อกันว่าจะทำให้อายุสั้นลง เพราะทิศตะวันตกเป็นทิศที่ผีนอน การหันไปทางทิศนั้นถือว่าเป็นการสาปแช่งตัวเองให้ตายเร็ว ห้ามต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้บ้าน เนื่องจากต้นไม้ใหญ่จะเป็นสิ่งที่ผีสางนางไม้ชอบสิงสถิตของวิญญาณเล่ร่อนที่ไม่มีที่อยู่อาศัย หากสิงสถิตอยู่ใกล้บ้าน อาจจะทำให้บ้านหลังนั้นเป็นอัปมงคลจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ห้ามใช้เสาตกน้ำมันปลูกบ้าน เพราะเสาตกน้ำมันนั้นมีผีสางนางไม้สิงสถิตอยู่ หากนำมาปลูกเป็นตัวบ้านเสาบ้านเมื่อไร จะทำให้เกิดเหตุร้ายวุ่นวายขึ้น ผู้คนในครอบครัวจะเจ็บป่วยอยู่ไม่เป็นสุข อันมาจากทูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายที่คอยมารบกวน ห้ามนั่งห้ามนอนตรงขื่อบ้าน เชื่อกันว่าจะทำให้ถูกผีเข้าได้ง่าย ซึ่งจะทำให้ปวดหัวปวดเนื้อปวดตัว ห้ามนำสิ่งที่อยู่ในวัดหรือว่าสิ่งของโบราณวัตถุมาเก็บไว้ในบ้าน ถือว่าเป็นอัปมงคลที่จะนำความชิบหายวอดวายในอนาคตได้ สำหรับลักษณะการสร้างบ้านและข้อห้ามต่างๆตามความเชื่อโบราณ หากพิจารณาจากหลักของความต้องการโดยธรรมชาติของบ้านแล้วก็ถือว่ามีเหตุผลดีๆเพื่อป้องกันเหตุผลและมหันตภัยที่เรามองไม่เห็นที่อาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นใครมีโครงการที่จะสร้างบ้านก็ควรลองศึกษาดูจะได้นำไปปรับใช้ได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีบ้านแล้วบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดจารีตประเพณีก็ขอให้ปรับเปลี่ยนแก้ไข ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ